สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านเป็นไงกันบ้างครับ สบายดีกันไหม คนที่ยังสบายดีอยู่ก็ป้องกันไว้นะครับ ตอนนี้โควิดกลับมาแล้วนะครับ เนาะกับโควิดกลับมาแล้ว <coughs> อย่างผมติดโควิด วันนี้ยังไม่ได้ตรวจเลยนะครับว่า ยังมีเชื้ออยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่ากักตัวครบ 4 วันที่ตามที่หมอสั่งแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ตรวจ แล้วก็คนที่บ้านก็บ้านแฟนนะครับ ติดกัน เกือบหมดครับ มีทั้งหมด มีผม มีแฟน มีลูกชาย แม่ยาย พ่อตา 5 คนนะครับ ติดหมดเลยครับ 5 คน ยังมีน้องชายครับคนหนึ่งยังไม่ติด อันนี้ยังตรวจแล้วยังไม่พบ แต่อยู่บ้านเดียวกันนะครับ เป็นแล้ว 5 ยังรอดอยู่ 1 นะครับ ก็ป้องกันกันไว้นะครับ ถ้าเป็นแล้วก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ คนที่ยังไม่เป็นก็ออกไปซื้อกับข้าวหรือไปทำอะไรได้อยู่ แต่ก็ป้องกันนะครับ โดยการปิดแมสนะครับ สวมแมสไว้นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เป็น คนที่อยู่ภายนอกนะครับ ก็ขอให้ป้องกันกันไว้นะครับ ป้องกันนะ ต้องสวมแมสตลอดเลยนะครับ ที่อยู่ด้านนอก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นหรือไม่เป็นนะครับ ก็ยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ให้สู้ๆอยู่กับ มันให้ได้นะครับ เมื่อเป็นแล้วเราก็ต้องรักษาทานยาตามที่หมอสั่งนะครับ จะได้หายตามกำหนดนะครับ ตอนนี้ก็มีอาการเวียนหัวอยู่นะ เพราะว่าทานยาที่หมอให้มายังทานไม่หมดก็ แล้วก็อาการเราก็ยัง ไม่หายขาด ก็เลยต้องทานไปก่อน คือเป็นยาแก้ไอแก้หวัดนะครับ ก็จะทำให้ง่วงครับ ก็ สู้ๆนะครับ ตอนนี้โควิดยังไม่หายนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับ ดูแล้ว หลายๆท่านอาจจะติด แล้วอาจจะยังไม่รู้ตัว เพราะยังไม่ได้ตรวจนะครับ ถ้ามีอาการไอ เจ็บคอนะครับ หรือ นอนแล้วครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับ ครั่นเนื้อครั่นตัวอ่อนแรงไม่มีแรงอย่างนี้สมควรตรวจนะครับ ตรวจนะครับ ตรวจไว้นะ ตรวจแล้วเราพบแล้วว่าเราเป็นโควิดเราจะได้ไปหาหมอ ไปรักษานะครับ รักษาให้หายนะครับ อย่าปล่อยไว้นะครับ ถ้ายิ่งปล่อยไว้ก็อาจจะ จากที่ เผื่อมันจะอาจจะรุนแรงนะครับ รุนแรงได้นะ เพราะยังดูข่าวว่ายังมีผู้เสียชีวิตอยู่นะครับ ก็ให้ป้องกันกันไว้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ขอให้เราผ่านพ้นกับโควิดนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ โดยเร็วด้วยนะ โดยเร็วๆ สู้ๆนะครับทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ